มาดูกันที่เรื่องราวที่ภูเก็ตกันบ้างดีกว่าครับเขาบอกว่าภูเก็ตอีกแล้วเหรอ นักท่องเที่ยวไม่แผ่วครับ อย่างที่หลายคนทราบกันว่าภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวเนี่ยการจราจรค่อนข้างจะติดขัด ก็เลยมีถนนบางจุดที่บอกว่าเส้นนี้ห้ามจอดฝั่งนี้นะ หรือบางทีสลับกันจอดวันคู่วันคี่ใครไม่รู้จอดอาจจะถูกล็อกล้อได้ แต่ฝรั่งหัวหมอครับ ถูกล็อกล้อเหรอ ผมก็ถอดล้อสำรองมาใส่แทนสิครับ แต่ขณะที่กำลังเปลี่ยนล้ออยู่ตำรวจกลับมาจ๊ะเอ๋อีกครั้งหนึ่งครับ
เออไม่ยอมได้ครับรับ รายยิงเหมือนนี้เนาะ
นี่เลยนักท่องเที่ยวฮะพี่โจ
ครับ ครับ
ถอดล้อ
เออ คือเขาล้อแบนเปล่า แล้วพยายามที่จะถอดเพื่อจะเปลี่ยนล้อหรือเปล่า
เปล่าเลยคือล้อนั้นเนี่ยมันถูกล็อกอยู่ด้วยกุญแจหรือประแจ
อา
วิธีการก็คือว่าถ้ามันวิ่งต่อไปเนี่ยมันจะตี
มันไปไม่ได้
มันไปไม่ได้วิธีการก็คือเอ้าก็ถอดล้อสำรองเสียบใส่แทนนี่
อา อย่างงี้คุณตำรวจต้องล็อก สอง ล้อไหม?
โอ้โห
<laughs>
พอเถอะครับแหมทำผิดแบบนี้เอามาดูกันหน่อยครับริมถนนดีบุกตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตครับจุดนี้เป็นจุดห้ามจอดปรากฏว่าตำรวจก็มาล็อกเก๋งคันนี้ครับสีออกส้มๆแดงๆล็อกเอาไว้สักพักหนึ่งปรากฏว่าผู้ที่ขับขี่คือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม
ที่เช่ารถนี้มาขับครับตำรวจเนี่ยบอกว่ากำลังขี่กลับมาดูว่าเออตรงนี้มีใครจอดผิดอีกหรือเปล่ากำลังอยู่ขณะที่กำลังถอดล้อเลยนี่แฟนสาวนักท่องเที่ยวส่ายหน้าเลย
ครับ
แม่เปลี่ยนไม่ทันเก็บล้อสำรองก็ได้
อื
อืมอ่ะหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปจ่ายค่าปรับดีๆก็จบแล้วจะไปถอดล้อออกมาแบบนี้ทำไมนี่บางคนบอกด้วยซ้ำว่าอุ๊ยมันต้องจ่ายผ่านบัตรอย่างง้นอย่างนี้นะแต่เบื้องต้นผมเช็คมาให้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจอดในที่ห้ามจอดแบบนี้เนี่ยจะโดนค่าปรับประมาณสักห้าร้อยบาท
ม ครับ
นะครับแต่บางคนก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะฟรีวีซ่าหรือเปล่าครับล่าสุดตำรวจจราจรสภ.เมืองภูเก็ตก็พาตัวนายอาบูดีสัญชาติตูนีเซียเนี่ยแหละครับไปที่สน.นะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยครับขณะที่ไม่ใช่แค่จบตรงนี้เท่านั้นฮะ
ครับ
เจ้าของรถที่ให้เช่าโดนด้วย
อืม
โดนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ย ย เพราะอะไรครับ?
พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้าอาบูดีท่านนี้แหละครับเช่ารถได้ยังไงอ่ะไม่มีใบขับขี่สากล
อ้าว
โดนเข้าไปอีกหนึ่งข้อหานั่นเองนะครับเน้นย้ำครับว่าตำรวจเนี่ยอยากให้ทั้งผู้ให้รถเช่าเนี่ยตรวจสอบทุกครั้งเพื่อจะได้ดูว่าหนึ่งถ้าเขาไม่มีใบขับขี่สากลก็แปลว่าเขาเนี่ยไม่รู้กฎระเบียบ
ครับ
แบบสากลก็ไม่ควรให้ขับขี่นะฮะขณะเดียวกันผู้ที่มาขับขี่นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็ต้องเคารพกฎจราจรบ้านเมืองที่คุณมาเที่ยวด้วยนะครับ
เนาะ เราไปที่ไหนเราก็ต้องเคารพกฎที่นั่นนะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ